สวัสดีวันจักรีที่ 6 เมษายน 2565 นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของไทยนะคะ แต่ว่าตลาดโลกเนี่ยยังไม่ได้หยุดนะคะ ก็ต้องขอบอกว่ากลับมาอัปเดตกับประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนกันต่อนะคะ ผ่านทาง AWAM Morning Brief ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสามารถติดตามได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มี 3 ประเด็นหลักๆที่มีผลต่อภาคการเงินการลงทุนนะคะ ก็ต้องบอกว่า ความผันผวนของราคาน้ำมันยังกระทบต่อ sentiment ของการลงทุนนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีการปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ โดย WTI เนี่ยอยู่ประมาณที่ 100 เหรียญ แล้วก็ Brent อยู่ประมาณที่ 104 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ปัจจัยกดดันสำคัญก็คือการประกาศขยายการ lockdown ของจีนนะคะ เนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่า 14,000 รายนะคะ โดยเฉพาะในเมืองเซี่ยงไฮ้ที่เป็น financial hub ของจีนนะคะ ก็อาจจะกดดันในเรื่องของ demand ของน้ำมันนะคะ ส่วนนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการแข็งค่าของดอลลาร์ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่กดดันในกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เนื่องจากว่ามี correlation ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะราคาน้ำมันเนี่ยยังคงอยู่เหนือ 100 เหรียญต่อบาร์เรลได้นะคะ เพราะว่าวิกฤตยูเครนมันยังคงมีความยืดเยื้อต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยทางยูเครนได้มีการเรียกร้องนะคะ ให้มีการพิจารณาสำหรับการสังหารประชาชนของชาวยูเครนในเมืองบูชานะคะ มากกว่า 280 คน โดยเลขาธิการของ UN ก็ได้รับเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดการประชุมนะคะที่มีจีนเข้าไปร่วมประชุมด้วยก็ต้องการให้จะ เขาเรียกว่า investigate นั่นเองนะคะ ตรวจสอบว่ามันมีการสังหารโดยรัสเซียจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองซึ่งจีนอาจจะมีความไม่ได้เชื่อ 100% นั่นเองนะคะ ส่วนอีกปัจจัยค่ะที่จะส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงอยู่เหนือ 100 เหรียญต่อไปได้ก็คือ stock pill ของ EIA ที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ก็มีการประเมินว่าจะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ ประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าวิกฤตการขาดแคลนอาหารโลกเนี่ยเริ่มดูเหมือนว่าจะตึงตัวมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ปูตินนะคะได้มีการประกาศควบคุมการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศที่ไม่เป็นมิตรนะคะ โดยเฉพาะราคาข้าวสาลีนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักนะคะในการทำขนมปังนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกมากกว่า 38 ล้านตันนะคะ แล้วก็ยูเครนเป็นผู้ส่งออกอันดับ 4 ของโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยการควบคุมสินค้าเกษตรเนี่ยก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยเงินเฟ้อที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อโลกเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจในระยะถัดไปนั่นเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะต้องบอกว่าแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและแรงนะคะ รวมถึงการลดขนาดงบดุลนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยนางไรโอแบรนาร์ดนะคะซึ่งเป็นกรรมการเฟดเนี่ยได้มีถ้อยแถลงออกมาว่า เน้นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และเร่งปรับลดงบดุลเพื่อสกัดเงินเฟ้อในการประชุมเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็เป็นแรง เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้ มองว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีท่าทีที่hawkish มากขึ้นนะคะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือน สำหรับการประชุมนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โดยปีนี้เป้าหมายของเฟดอ่ะคิดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ 2.5% นะคะ ให้ดอกเบี้ยมันขึ้นไปที่แตะระดับ 2.5%ก็เลยทำให้ตลาดตีความว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดปีนี้อาจจะมากถึง 9 ครั้งนะคะ ครั้งละ 0.25% ซึ่งตอนในปีนี้หลังจากนี้จะมีการประชุมอีกแค่ประมาณ 6 ครั้ง ดังนั้นเนี่ยเฟดอาจจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่า 0.25% นะคะ หรือประมาณ 50% 0.50% นั่นเองนะคะ มากถึง 2-3 ครั้งสำหรับการประชุมใน 6 ครั้งที่เหลือ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีการลดขนาดงบดุลด้วยนะคะ โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 100,000 ล้านต่อเดือนนั่นเองนะคะเท่ากับว่าสภาพคล่องจะถูกดึงออกไปนะคะ ล่าสุด CME Fed Watch ค่ะ ได้มีการบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75-100 basis point ในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะคะ สูงถึงประมาณ 76 และ 62%ตามลำดับนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการถ้อยแถลงของเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ระดับที่ 99.5 นะคะ ส่วน bond yield 2 ปีก็มีการเร่งตัวขึ้นแรงกว่า bond yield 10 ปีอีกครั้งนะคะ ก็ทำให้เกิด inverted yield curve ต่อไปนะคะ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 0.1 ส่วน spread 3 เดือนทับ 10 ปียังอยู่ระดับเดิมนะคะ ที่ประมาณ 1.76%ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงมาโดยนำโดยกลุ่ม tech แล้วก็ consumer dis นะคะก็คือรับแรงกดดันเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ในขณะที่กลุ่ม defensive stock อย่าง utility consumer staple healthcare แล้วก็ property เนี่ยยังปรับตัวบวกนะคะอยู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐมีการรายงานตัวเลข PMI ภาคบริการ และก็ ISM บริการนะคะออกมาขยายตัวนะคะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวผสมผสานนะคะ โดยอังกฤษก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนำโดยกลุ่มหุ้นกลุ่ม healthcare นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยุโรปมีการประกาศตัวเลข PMI Composite นะคะก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลดลงขณะที่ตลาดจีนฮ่องกงและไต้หวันปิดทำการในวันเชงเม้งนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยที่มีการเปิดทำการเนี่ยคาดว่าตลาดหุ้นเอเชียจะเผชิญแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์แล้วก็ทำให้เกิด fund flow ที่ไหลออกนั่นเองนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นจีนอาจจะรับแรงกดดันเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับการขยายการล็อกดาวน์นั่นเองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ